แฟนคลับกรี๊ดเตรียมห้างแตก ต้นข้าวควงพี่เอศุภชัยขึ้นเวที สวัสดีครับ พบกับช่องลำข่าว ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องลำข่าวไว้ด้วยนะครับ จากกระแสความฮือฮาของโปสเตอร์งานอาแฟอร่อยเกรด A ที่ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ เป็นที่ฮือฮาในโซเชียลมีเดีย เมื่อมีการปล่อยภาพโปสเตอร์โปรโมทงานอาแฟอร่อยเกรด A by เอ ศุภชัย ที่จัดขึ้นณศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตบริเวณชั้น B โดยภาพดังกล่าวได้เผยให้เห็นการปรากฏตัวของซุปตาสาวน้อยเสียงดี ต้นข้าวที่เห็นในภาพด้านขวา พร้อมกับผู้จัดงานคนดังและผู้จัดการดาราเบอร์หนึ่งของเมืองไทยอย่างพี่เอศุภชัยศรีวิจิตรที่เห็นในภาพด้านซ้าย สร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆ เป็นอย่างมาก เอ ศุภชัยศรีวิจิตรเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในวงการบันเทิงไทย ในฐานะผู้จัดการนักแสดงหรือนักปั้นมือทอง และทำงานเบื้องหลังหลากหลายด้าน เส้นทางในวงการบันเทิงและการศึกษา การศึกษาจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนเบญจมราชูทิศนครศรีธรรมราช เข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาที่กรุงเทพ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต ก่อนจะเปลี่ยนไปเรียนคณะนิเทศศาสตร์ สาขาวิชาการโฆษณา และสำเร็จการศึกษาจากที่นั่น จุดเริ่มต้น เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการได้เล่นเป็นตัวประกอบในโฆษณาและละครในช่วงที่เรียนมหาวิทยาลัย โดยได้ใกล้ชิดกับดาราและไปกองถ่ายกับเพื่อนคือ ปัทมวันเขามูลคดี บทบาทผู้จัดการนักแสดงมีชื่อเสียงอย่างมากจากการเป็นผู้จัดการนักแสดงแถวหน้าของประเทศไทยหลายคน เช่น อ้ำพัชราภาชัยเชื้อ รวมทั้งณเดชน์คูกิมิยะ มาริโอเมาเรอร์ เวียศุกลวัฒน์คณารศ ปอทฤษฎีสหวงศ์ผู้ล่วงลับ และอื่นๆอีกมากมาย บทบาทอื่นๆ นอกจากงานผู้จัดการนักแสดงแล้ว ยังมีบทบาทเป็นนักแสดง ผู้กำกับละคร ผู้จัดละคร ผู้กำกับมิวสิกวิดีโอ และนักธุรกิจ เช่น ธุรกิจเสื้อผ้าและโรงสีข้าว สรุป เอ ศุภชัยศรีวิจิตรเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะนักปั้นมือทอง ที่สร้างสรรค์และดูแลซุปตาหลายคนประดับวงการบันเทิงไทย และเป็นบุคคลที่ทำงานอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักแสดงระดับแนวหน้ามาอย่างยาวนาน เอ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักแสดงระดับแม่เหล็กมากมาย ทั้งในอดีตและปัจจุบัน โดยมีนักแสดงที่มีชื่อเสียงในสังกัด หรือเคยเป็นเด็กปั้นของเขาได้แก่ อั้มพัชราภาชัยเชื้อ ซุปเปอร์สตาร์อันดับหนึ่งของเมืองไทย ซึ่งเป็นนักแสดงคนแรกที่เขาร่วมงานด้วย ณเดชน์คุกิมิยะ มาริโอเมาเรอร์ เวียศุกลวัฒน์คณารศ ปอณัฐวุฒิสกิจใจ มากปรินสุภารัตน์ ปูปรยาสวนดอกไม้ ใหม่ดาวิจาโฮเน เบลล่ารานีแคมเปญ เจมมา เด่นคุณงามเนตร ริชชี่อรเนตดีคาบาเลส ทิสาวริฐาลิมธรรมหิสิทธิ์ และนักแสดงในสังกัดอื่น ๆ อีกมากมาย ผลงานในฐานะผู้จัดละคร เอ ศุภชัยได้ผันตัวมาเป็นผู้จัดละครภายใต้บริษัท Money Plus Entertainment และ A-Act Entertainment โดยมีผลงานละครที่ประสบความสำเร็จเช่น ลิขิตลิษยา ช่อง เจ็ด แม่เบี้ย ช่อง เจ็ด เสน่ห์ร้ายอุบายรัก พี ที ที วี อรุณสวัสดิ์โมโน ยี่สิบเก้า เพลิงดาว พี ที ที วี รัก สาบศูนย์ The Curse Love Series ซีรีส์วายเรื่องแรกในฐานะผู้จัด เด่นรายละเอียดงานที่น่าจับตามอง วันเวลาสำคัญ ตามข้อมูลในโปสเตอร์ ทั้งคู่มีกำหนดการพบปะแฟน ๆ ในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานที่ ณ งานอาแฟอร่อยเกรด A by A ศุภชัย บริเวณชั้น B ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ความพิเศษ งานอาแฟอร่อยเกรด A เป็นตลาดที่รวบรวมร้านอาหารเด็ด ๆ ดัง ๆ มากกว่า ห้าสิบ ร้านค้า โดยมีพี่เอ ศุภชัยเป็นโต้โหใหญ่ในการจัดงาน และมักจะมีการเชิญดารานักแสดงหรือศิลปินชื่อดังมาร่วมกิจกรรมบนเวที เพื่อสร้างสีสันให้กับงานอย่างต่อเนื่อง ซึ่งการมาของต้นข้าวในครั้งนี้คาดว่าจะเป็นไฮไลท์สำคัญ ที่จะดึงดูดผู้คนให้มาร่วมงานอย่างเนืองแน่น จนหลายคนคาดกันการว่าอาจเกิดปรากฏการณ์ห้างแตกขึ้นอีกครั้งอย่างแน่นอน ยืนยันแล้วความปังที่ห้ามพลาด วันที่ศุกร์ที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานที่ลานโปรโมชั่น ชั้น B ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ไฮไลท์การพบกันของสองพลังแห่งวงการบันเทิงและวงการอาหาร โดยน้องต้นข้าวซึ่งเป็นที่รู้จักจากพลังเสียงอันทรงเสน่ห์และเอกลักษณ์เฉพาะตัว ในการร้องเพลงลูกทุ่งและเพลงสากล จะขึ้นโชว์มินิคอนเสิร์ตแบบจัดเต็มบนเวทีของพี่เอ ศุภชัย วิเคราะห์สถานการณ์ห้างแตก พลังของต้นข้าวสุปริยา น้องต้นข้าวเป็นศิลปินที่สร้างปรากฏการณ์ห้างแตกมาแล้วหลายครั้ง จากการไปแสดงคอนเสิร์ตตามงานอีเวนต์ต่างๆ ด้วยลีลาการแสดงที่สนุกสนาน และความสามารถในการร้องเพลงที่น่าทึ่งทำให้แฟนคลับจากทั่วประเทศ พร้อมใจเดินทางมาให้กำลังใจอย่างล้นหลาม แม่เหล็กของเอ ศุภชัย พี่เอคือเจ้าของงานที่มักจะมีเซอร์ไพรส์และดึงเอาดารานักแสดงระดับแม่เหล็กมาร่วมงานเสมอ การันตีได้ว่างานนี้จะได้รับการประชาสัมพันธ์และเป็นที่จับตามองของสื่อมวลชนอย่างแน่นอน การรวมตัวกันครั้งนี้จึงเป็นเหมือนการรวมตัวของแม่เหล็กขนาดใหญ่สองดวง ที่นอกจากจะช่วยกระตุ้นการจับจ่ายใช้สอยภายในงานอาแฟอร่อยเกรด A ซึ่งมีอาหารอร่อยเกรด A ให้เลือกสรรมากมาย ยังจะทำให้พื้นที่บริเวณชั้น B ของศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ครังสิตคึกคักและแน่นขนัดไปด้วยผู้คนตั้งแต่ช่วงบ่ายไปจนถึงเย็น คำเตือนถึงแฟนคลับ แนะนำให้ผู้ที่ตั้งใจจะไปชมน้องต้นข้าวและร่วมงานอาแฟร์วางแผนการเดินทางและไปถึงสถานที่จัดงานล่วงหน้า เพื่อจับจองพื้นที่ที่ดีที่สุดในการรับชมศิลปินที่รัก และสัมผัสความสนุกสนานในบรรยากาศของงานที่เต็มไปด้วยของอร่อย และความบันเทิงระดับพรีเมียม เอฟ ซี ต้นข้าวสุปริยาห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ลืมกดติดตามช่องลำข่าวไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารสำคัญ ขอบคุณที่รับชม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนสวัสดีครับ
สนุกแค่นี้เหรอ แล้วที่เหลือ แล้วสมาชิกจะเพิ่มไหมคะแก๊งนี้มีมี plan ว่าจะหาสมาชิกเพิ่ม คือสงสารเขาเถอะค่ะอย่าเอามาเพิ่มเลย สงสารเขาเถอะค่ะ ให้มันมีแค่เราพอ คนที่เขาเข้ามาเนี่ยหนูสงสารเขา น่ารักดีนะคะน่ารักดีพ่อแขกจ๋าสตาร์ทรถเลยค่ะทำไมถึงพูดอย่างนี้รู้ไหมคะ ให้สตาร์ทรถเลย ต้องขอกราบขอโทษนะคะ แฟนเพลงที่นี่ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวหนูมีงานต่อที่เอ่ออำเภอจอมบึงนะคะ ใครอยู่จอมบึง ไปนั่งเก้าอี้รอหนูเลยนะจ๊ะเดี๋ยวหนูรีบขับรถไปเลยนะคะ ขอทิ้งท้ายกราบลา น้ำใจจากพ่อพ่อแม่แม่แฟนเพลงทั่วประเทศ และที่สำคัญนะคะแฟนเพลงที่อยู่ที่นี่ที่เอ่อมาให้กำลังใจหนูนะคะ จนจบการแสดงเลยนะคะ หนูขอให้พ่อพ่อแม่ฝากติดตามนะคะ ช่องต้นข้าวสุปริยาด้วยนะคะ เอ้าเสียงประมือให้พี่แดนเซอร์หน่อยแย่